ครับจังหวัดระยองของเรานะครับก็แบ่งออกเป็นสามขานะครับเศรษฐกิจเรามีสามขาก็มีท่องเที่ยวนะครับก็จะมีเกาะเสม็ดนะครับมีผลไม้นะครับ ทุเรียนมังคุดนะครับซึ่งอยู่โซนอำเภอแกลงนะครับมีอุตสาหกรรมซึ่งเรารู้กันนะครับก็จะมีมับตาพุดมีปลวกแดงมีเหมราชนะครับแล้วตอนนี้มันมีเพิ่มมาอันหนึ่งนะครับก็คือเป็นนิคมจีนแล้วกันนะครับเพราะจีนเข้ามาลงทุนเยอะโซนนิคมพัฒนา นะครับแล้วก็เกษตรกรรมนะครับเป็นขาที่สามของจังหวัดระยองนะครับก็จะเป็นพวกสวนที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ ทั้งสามขาเนี่ยก็จะมีการซื้อที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน นะครับรวมถึงมีต่างประเทศนะครับเป็นชาวต่างชาติเนี่ยมาซื้อ property นะครับมีทั้งพูลวิลล่าทั้งคอนโด ราคาแพงริมทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นแหลมแม่พิมพ์หาดแม่ลำพึงที่เกาะเสม็ด แล้วตอนนี้ก็จะมีอีกอำเภอเมืองที่ฮอตนะครับคือบ้านฉางนะครับซึ่งบ้านฉางเนี่ยจะติดกับอู่ตะเภาซึ่งเป็นติดกับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับก็จะมีทั้งรถไฟความเร็วสูงมีขยายสนามบินนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับกลุ่มลูกค้าของแต่ละพื้นที่ครับไม่เหมือนกัน นะครับรวมถึงปลวกแดงเนี่ยก็จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้คนค่อนข้างเยอะ นะครับก็จะเป็น character ของการซื้อบ้านเนี่ย อีกประเภทหนึ่งเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับพี่ๆเนี่ยอยากจะมาลงทุนในจังหวัดระยองนะครับผมแนะนำว่าอยากให้ทำการบ้านนิดนึงนะครับศึกษาหาข้อมูลหรือถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาที่ไหนนะครับผมแนะนำที่ศูนย์ข้อมูลอสังหานะครับ ไอ ไอ ซี นะครับก็มีบริการให้อยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับถูกกว่าเราไป survey เองนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลเนี่ย real นะครับใช้ใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าธุรกิจเราอะครับเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับถ้าเรา เราคิดเองเออเองหรือเชื่อพนักงานเรานะครับแล้วลงลงทุนผิดพลาดนะครับ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปแก้แก้ไขครับแก้เพหรือทำให้โครงการมันจบครับมันจะเจ็บปวดรวดร้าวมากกว่าที่เราจะจ่ายตังค์ให้กับผู้เชี่ยวชาญในการซื้อข้อมูลออกมาเพื่อถูกต้องดีกว่านะครับก็อยากเชิญชวนนะครับทุกคนที่สนใจมาลงทุนจังหวัดระยองนะครับผมในฐานะเจ้าถิ่นนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับก็มาปรึกษาทางศูนย์ข้อมูลอสังหาได้นะครับ ครับ